สวัสดีครับ วันนี้มาตกปลาครับ อยู่ในสวนครับผม สวนพ่อตา ฝั่งตรงข้ามข้างหลังนะครับ เป็นที่จัดงานดอกไม้งามนะครับ เชียงราย บรรยากาศรอบๆ เอามอไซค์มาครับ มากับน้องชาย นั่งตกปลาอยู่ครับ มาดูเหยื่อครับ มีสองสูตรครับผม มีสูตร ตัวด้วงครับ จักตูกับม้ามครับ ม้าม แม่น้ำกกครับ แม่น้ำกกเชียงรายครับ เซียนก๊อฟ แอร์บ้านเชียงแสนนะครับ แอร์บ้านเชียงแสนกับร้านธีรพลแอร์เซอร์วิสนะครับ อันเดียวกันนะครับ search ใน Google Map ได้ มาลุ้นกันนะครับผมว่าปลาจะกินเบ็ดไหมสองหลังครับสองหลังเบ็ดสองคัน ลุ้นกันครับ ตอนนี้ฝน ปล่อยๆครับหน่อยๆ ดูว่า เราจะได้ปลาไหมตอนนี้เวลา นาฬิกา อยู่ที่บ่ายโมงครึ่งนะครับ จะได้ปลากี่โมงนะครับ ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ ตัวแรกครับมาแล้วครับปลากายครับผม หรือทางเหนือเรียกปลาตองครับ ในโชว์ผลงานครับผมหนึ่งตัว ไซส์ประมาณฝ่ามือครับผม นี่ครับสวยๆเลยครับ กินเต็มปากเลยครับเหยื่อ ตัวหนอนของเรานะครับ ตัวด้วง มาแล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่นับครับผมนับหมดครับ <laughs> ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เอามันครบอ่ะ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้ครับ ถือว่าถ้าได้หลายๆตัวก็ ลาบได้ครับหนึ่งมื้อ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับใส่เหยื่อโชว์หน่อยครับ ใส่เหยื่อโชว์หน่อยครับผม เอาอะไรครับมีไส้เดือนกับ ตุ๊ตู่ครับ
เดือนนี้วะ
ไส้เดือนเหรอครับเอาไส้เดือนจัดไปครับผม ตะกี้ไส้เดือนว่ะตุ๊ตู่
ไส้เดือน
ไส้เดือนนะ เมื่อกี้ใส่ไส้เดือนนะ โอ้ แก้ข่าวครับ เป็นไส้เดือนนะครับ เมื่อกี้ ได้มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ไม่ได้ตกลึกนะครับ ตกใกล้ๆ ครับผม ตก ผมวิ่งนี่ขึ้นทีกับปะ 5 นาทีขึ้นเตื่อมนี่ กี้ก็ขึ้น ตกใกล้ๆ ครับ ตกใกล้ๆ นะครับ ไม่ได้ตกไกล ตกริมๆ เนี่ยนะครับ ครับ ใส่แล้วก็รอครับผม ใส่เสร็จแล้วก็รอครับ เอาแล้วปะ ได้แล้วปะ ปลาหยังวะ ปลาหยัง ปลา <laughs> จ่อนกาปากอยู่ นั่งกิ๋นข้าวนี่ มาเลย เอาละ เอาละ ติดละ ติดละ ติดแต่ก่อนนี่ หลุดกะ ฮะ โอ้ นี่คือน่ะ นั่นได้วัดกะ ลิง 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 หล่นไปตานสักกำ หลุดเหีย โอ้ หานี่ บ่ออย่างนั้น น้ำกก น้ำกก ได้อยู่วะ นะครับ เดี๋ยวนี้ตะกี้บ่ายโมงเกิ่งเนาะ ผ่านไปเกิ่งชั่วโมง แต่ตะกี้ได้ปลาตองตั๋วนึ่งแล้วนะครับ ได้อยู่เฮ้ย ได้อยู่เฮ้ย ตั๋วใหญ่เหรอ เอาออกมาได้ เอาออกมาได้ ออกมาได้ ออกมาได้ มันอยู่ในหั้นนะก็ไถ่ปลากดบ่เฮ้ย
ปลาก็เต่าเนี่ย
ฮะ <laughs> ปลาก็เต่า เต่าเว้ย มันยังมาดึงแฮง เออ มันดึงแหละ
ขยุบ ขยุบอยู่ปื้นน่ะ
เต่าก็บ่ะ เอาขึ้นมาเขาเหรอ ถ้าเป๋นเต่า เอาหื้อปอเฒ่าไอ้ต้มเหียวันนี้
ไปละ
เต่ากิ๋นบ่ได้บ่ไอ้บ้าน
ได้ ได้
ได้ปะสุ ได้ แต่ผ่ากิ๋นได้ เต่ากิ๋นบ่ได้
เข้าใจ๋กะ คลิปมันจะเหมือนอะ เป๋นนาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ต้องรอหื้อมันออกมาก่อนนะ เดี๋ยวขอพักคลิปกำนะครับ เมมจะเต็ม <laughs> นี่ก่อนบอกฟ้าฮ้องไง ฮะ
เต่าแต่กะ
ให้จะเต่าไง
เต่าบ่ปลา
ไปปอจะได้น่ะ
ปลามา ปลามา
โอ้โห เต่าก็ว่าปลา โอ้โห ก็ว่าเต่าไอ้นี่ มันดึงเข้าปลาโคน่ะ ก็ว่านะ กำเดียวเนี่ย ผ่อมันกั้นเอาขึ้นฮะเนี่ย กั้นเอาออกเนี่ย อ้าว อ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ดใดนี่ โทรศัพท์สองอันนี่ เดี๋ยวเน่อ อ่ะ
เนี่ย เอาอี้ไปจ่อมตี้นี่ดีกว่าอ้วน
อ่ะ อ้ายปาเขามา บ่มีใผได้ เกยได้สักเตื้อเลยนะ เป๋นสามสี่ชุดละ ผมก๊อบมานี่ ผมก๊อบได้มานี่ได้ป๋าตองตั๋วละ แหกหมาน เมื่อกี้ก่ำลังใส่เข้าเจ้าตี้แล้วก็ว่าหยังก็ ขอป๋าตั๋วใหญ่สักตั๋ว ได้แมงอย่างหมู่เนี่ย ออกก็บ่ได้เนี่ย <laughs> แมงอย่างหมู่ติดเบ็ดเนี่ย ออกก็บ่ได้อะ
มันติดอยู่กับเดี๋ยวนี้
ติดอะ ก็มันดึงมันเข้าไปในโคหั้นแหละ เข้าไปในปลาโคเนี่ย มันหันตั๋วมันน่ะ เนี่ย ในโคเนี่ย
ไอ้บ้านจะลงไปกะ ลงไปงมเอากะ
โอ้โถ ทำโมไปลงได้หยัง เนี่ย มันเข้าไปในปลาโคเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีด
สต็อปคลิปก่อน เดี๋ยวรอมันเอาขึ้นได้ก่อน ถ่ายมันรอม มาละ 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 ไอ้หยำหัว
มาบอกปัน นี่หมอก 3 นิ้วเลยเนาะ
เออ ดึงมากะ ดึงมากะ เดี๋ยว เดี๋ยว โทรศัพท์วางก่อนเด้อ โทรศัพท์ตั๋ว
สักวางก่อน
กำ กำ ผ่อไปแล้วกั๋น
อย่างสักอย่างเลย
นี่ นี่ มาแล้ว โอ้ ป๋า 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 ปลากดกะ กดคังกะ เออ ใหญ่เบ้ย กี้หันแวบๆ กำ ไหน ไหน โอ้ ตั๋วใหญ่ เอาตี้ตักก็เอามา
เออ
เอาขึ้นมาเลยกะ ติ้วขึ้นมาเลยกะ มันติดปากมันเหรอ เดี๋ยว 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 เนี่ย ไปผ่อตี้ตัก เออ ตั๋วใหญ่เบ้ย เอาดึงอี้ขึ้นมาบ่ได้อะ
ได้ ติดมีดหั้นหน่อยเดียว
อ้ายจะกำไว้ หล่นไปถามเอาตี้ตักป้อเฒ่าอ้ายเหรอ ถ้าจะมีอยู่ตี้สวนน่ะ ตี้ห้า
ไอ้หล่นไปกะ
เอา แล้วใผถ่ายคลิปอะ
เดี๋ยวบ่ได้กำ เปลี่ยนมือบ่ได้เบ็ดอะ
อันเดียวก่อน อันสติการเอาขึ้นนะครับผม ขอนรกครับ ใจ้ ขอนรก
ขอหามัน
<laughs> ขอนรกครับผม หวานแล้วนะ ตะกี้หันหนวดมัน
ได้ก็ได้
<laughs> ถังไง ถังไง ไอ้ว่าถังไง เกาะขี้ข้างหั้นนะ เกาะเงี่ยงหั้นนะ เออ น่ะ ได้แล้ว
ดู
<laughs> ใจ๋เย็นก่ะ ไปลุ้นก่ะ
เดี๋ยวนะ คนมาไล่ให้ป่าคน
ได้ละ ได้ละ ได้ละ
นี่ก็ส่ง ก็ส่ง
<laughs> เอาหย่อนเข้าในปากมันให้มันได้อะ
โอ้ย หย่อนเข้าในปากมันเนาะ
เออ กระงับ กระงับเนี่ย บับ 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 มันแม่นกันแล้วบ่ะ มือสั่นขนาดนี้
ขอหานี่มันก็ได้อยู่
ได้ มันก็ได้
ยังได้วะ
เดี๋ยว เอ็มน้อยเดียว เอ็มน้อยเดียว ใจเย็น ติดแหละ เข้าปากอย่างเดียวเว้ย เออ ตาใค่หื้อติดนี่มันติดนะได้ ตาอันตี้บ่ใค่หื้อติดนี่ติดดีไง เอามานี่ ไอ้กล้อง ก๊อฟ
เดี๋ยวกัน แกะขอนี่ออกกัน มันหวานขอนี่ แป๊บนึง เย็นต้องฟัง ปลานี่มันติดดิ้น
ก็เหนี่ยงมันฮะ
เออ ปากข้างนอก ปากข้างนอก ก๊อฟ ปากข้างนอก ข้างนอก ได้อยู่ เดี๋ยวรอจังหวะมันอ้าหั้น มือนิ่งๆ หน่อยก่ะ เออ เข้าละ เข้ายัง เข้าเดี๋ยวบ่ะ เออ ติดแล้วเหรอ ติดหูดังมันเนี่ย
กล้องได้
กล้องได้ มาละ มาละ มาเนี่ย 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 กำโทรศัพท์นี่
เอาเลย
ตี้ตักก็บ่เอาไม้อะ อม อม อุ๊ย เออ เข้าไปแล้ว เข้าไปอันแล้ว เข้าไปอันแล้วไอ้ เออ นี่แหละ พร้อมกั๋น พร้อมกั๋น มาแล้วครับผม โชว์ผลงานครับ <laughs> อ่ะเจ้อ ตั๋วน้อยก้า ขวดมาเทียบวะ ไหนฮะ ขวดน้ำเฮา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นี่ น้ำขวดลิตรนะครับผม ปาดโธ่
ขวดนี่ก่อน
เอา ปลด ปลด ปลด
ไป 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 มันดาง
กล้องหนวด เออ นี่
สีเหมาะเงา เออ กล้องหนวดอันใด
มันเข้าปากกั๋นเหรอ
เฮาติ้วขึ้นถ่ายรูป เอาตี้กีบนั่นถ่ายกว่าก่ะ เออ
น้ำมันเข้าปากข้างนอกน่ะ เมื่อกี้ก็ยกขึ้นได้เลยเนี่ย เหนียวไต
สายนั่นไง
กิ๋นลึกอะ
แล้วนี่ตั๋วเกาะเมื่อกี้น่ะ
โอ้ เกือบเกาะมือเจ้ามันกะ เออ ยกโชว์กำมะ ยกโชว์กำมะ ยกโชว์ความเทพกำ อย่าลื่นเลย อย่าลื่น ลื่น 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 เดี๋ยว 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 เยี่ยมเลย เฮ้ย มันดูตั๋วใหญ่ๆ หน่อย มา เพ่ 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 ลุกขึ้น เอายื่นออกมาไกลๆ ตั๋ว เอายื่นออกมาไกลๆ ตั๋ว เอายื่นออกมาไกลๆ ตั๋วก่ะ <laughs> มาหันบ่าแสงเข้าบ่า เออ ตังเพศ ตังเพศชัดนี่ เออ กดคัง กดคัง ใส่กระสังก่อนครับ เอาหัวลงวะ นี่ เออ ของแต๊แล้วนี่ มาได้ปลากดคังก่อน
ลำก็ปล่อยเหียบ่
<laughs> มันจะว่าขี้เอาไปกิ๋นบ้านเจียงแสนมาเลย แล้วกูบ่ได้กิ๋นเลย
กิ๋นเจียงแสนมันก็ได้
<laughs> เอามาตองไง อ๋อ หมายถึง เดี๋ยวได้ตัวไอ้เนาะ เออ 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 เอาไปขังไหน นี่ ขังตุ่งนี่ก็ได้เหรอ เนี่ย เออ ขังในตุ่งเนี่ย
ใส่ยากันนะ
เออ ฮู้เด้อ พ่นยานี่มันแน่
ใช่จ้ะ กำลังปลูกใหม่นี่
ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับผม หนึ่งผลงานเพลงครับ ปลากดคังอ่ะ
หันได้กะ
กดคังอ่ะ กดคังอ่ะ เมียตั๋วบ่หันเดี๋ยวนี้ก็
นั่นนะ
เออ เดี๋ยวส่งรูปหื้อ เดี๋ยวส่งรูปหื้อ เดี๋ยวส่งรูปหื้อดู
เดี๋ยวบ่เจื้อมั้ง
โอเคครับ ตอนนี้ อย่างที่บอกนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะเอาขึ้นได้อีกครึ่งชั่วโมง <laughs> บ่ายโมง เอาละบ่เฮ้ย แหมตั๋วละ เดี๋ยวนี้ บ่าย 3 โมง 5 นาทีนะครับ เอาละครับ แหมตั๋วแล้วครับ แหมตั๋วแล้วครับผม แหมตั๋วแล้วครับผม หยอกแล้วครับ หยอกแล้วครับ <laughs> ฝนซ้ำตกเห็นนะ อ้ายอยู่ในฮ่มไทยเด้อ เอาวะ เต้อะ ไหน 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 มาหันตั๋ว ไหนวะ ไอ้ เดี๋ยว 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 อ้าว นี่ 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 ไอ้ยา ไอ้จิ๋ว เอ้า ไอ้หมอใส่เหรอ
มาอวดเนี่ย
<laughs> เออ กดคังตั๋วน้อย กดคังตั๋วน้อย ไหน
ใส่สวย ใส่สวย
ใส่หมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เตะมือ เออ ใส่ประมาณนี้ ประมาณหมอกต้มยำทำแก๋ง
ปักมือเนาะ
ประมาณกะ ใส่ โอ้ ได้อยู่ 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 สุดยอดเลย
พอได้กันนั่นไป
<laughs> เอาไปใส่เหีย
พอได้แกง พอได้แกง
เดี๋ยวก่อยมาดูต๋อนท้ายคลิปว่าบทสรุปจะได้กี่ตั๋ว เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ โอเค ลิมิตเฮาจะตกเถิงแค่ 3 โมงเกิ่งนะครับ ต๋อนนี้ 3 โมง 3 โมงละ เฮาจะเถิงแค่ 3 โมงเกิ่ง ไอ้จิ๋ว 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 ยกถ่ายรูปเนาะ ขอ เอาละเบน ถ่ายรูปอวดเมียมกำ
ตัวที่สองครับ แต้มที่สองครับ
หันบ่ะ มืดบ่เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เออ เอะ เอะ เอะ
แต้มที่สอง แต้มที่สอง
แต้มที่สอง <coughs> เดี๋ยวเอาหันข้างก่ะ ถ่ายป๋าไผว่าหันลายนั่น เอาเบ็ดอิงไหล่หั้น เออ
ช่วยอ้วนนะ ช่วยอ้วนนะ
นี่ นี่ <laughs> นี่ นี่ ของแต๊ โอเค เดี๋ยวไปใส่กระชังไว้ให้เด้อ ได้เหรอ ได้เหรอ
มาละ มาละ
ตั๋วใหญ่ก็บ่า เอาละ
โอ้ สีนักตึ๊กๆ เว้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ ถือว่าได้ละ นับเป๋นแต้มมานี่ มันนับบ่บ่
โอ้โห
นับบ่
ไส้เดือนพดออกเหงือกเลย มันดูเตะดูว่า
นับเป๋นหนึ่งแต้มมานี่ เอากำโชว์เหรอ กำโชว์แล้ว ถ่ายรูปกำ หนึ่ง สอง <laughs> ตั๋วน้อยเหรอ
นี่ก็ปลากดคังเนี่ย
เออ กดคัง แม่นวะ แม่นกดคังวะ
แม่น
ไหนละ คังอะ มันหันมา เออ บินมาข้าง บินข้างมาละ บินข้างมา แม่นนี่ กดคังอะ เออ แม่นเลย
เอา เดี๋ยวปล่อยหน่อย แลกเอาตั๋วใหญ่เด้อ
ไป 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 แลกเอาตั๋วใหญ่ ตั๋วน้อยมันปล่อยให้มันไปเติบโตนะครับ นี่น้อยเกินไป เฮาบ่กิ๋นนะครับ เข้ามาก็เสียดาย ปลาแกดก็บ่ บ่ใจ้ปลากดก็บ่
เอา แลกเอาตั๋วใหญ่เด้อ
ไถ่เอาตั๋วใหญ่มา โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ตอนแรกกะจะกลับ 3 โมงครึ่ง แต่ตอนนี้ 5 โมงแล้วครับ 5 โมงกว่าๆ หน่อยๆ เก็บเบ็ดแล้วครับ พอแล้วครับ สามแต้ม ตัวน้อยเมื่อกี้ไม่นับนะครับ สามแต้มพอวันนี้ สรุปผลนะครับ มีปลากายหนึ่งตัว แล้วก็ปลาคังสองตัว ปลากดคังนะครับ <coughs> ลงไปเอากระชังมาก่อน เออ ซุปเปอร์เฮ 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 นี่ครับผม ผลงานวันนี้ครับ สามแต้มครับผม สบายใจแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับผม โอ้ เนี่ยนะ เป็นไงครับ กำปลาโชว์หน่อย ยกนิ้วหน่อย เยี่ยม สามตัว ผลงาน ผลงาน มาเห็นปะ มาทางนี้ นี่ ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย นี่ สามตัวครับ ฝีมือช่างก๊อฟครับผม ฝีมือเซียนก๊อฟครับ ก็ถ้าใครอยู่ในเชียงราย สามารถเรียกใช้บริการร้านแอร์บ้านเชียงแสนกับร้านธีรพลแอร์เซอร์วิสได้นะครับ เป็นร้านเดียวกันครับผม ก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ ใครที่สนใจติดแอร์ใหม่ ซ่อมแอร์ ล้างแอร์ แอร์เปิดไม่ติด สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ เบอร์โทรก็ ถ้าอยู่ในเขตอำเภอเชียงแสนก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยครับ 082 391 0522 ช่างก๊อฟนะครับ จะดูแลโซนเชียงแสน ถ้าอยู่ในตัวเมืองเชียงรายก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 096 005 6345 นะครับ ร้านธีรพลแอร์เซอร์วิสเชียงรายครับผม ตอนนี้ก็ทำโซลาร์เซลล์ด้วยครับ ทั้งแอร์แล้วก็โซลาร์เซลล์ แล้วก็ระบบไฟในบ้านนะครับ ชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ฝากช่องเล็กๆ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ